สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเบียร์ สุรินทร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับทีมงานทรัพย์อุดมการโยธา เมื่อกี้ขับตามคันนี้มา โอ้โห ฝุ่นอย่างเยอะครับ โอ้ หอยหลุม หอยหลุม เอาฮึดๆ ครับ ฮึดๆ เลย อ้าว <laughs> ดินกระเด้าเลยครับนี่ ดินมันเป็นผงหมดแล้วครับ นี่ สวย <laughs> อู้ ดูรถผมสิ มีแต่หอยหลุมเลย มาครับ พี่ใหญ่มาแล้ว หอยหลุมเลย <laughs> โอเคครับ ถอยมา เนี่ยนะครับ คนเป็นงานเขาจะมาจอดรออย่างงี้ปุ๊บ พอแมคโครหันมาปุ๊บ แล้วก็ถอยอีก เออ นั่นละ นี่แหละครับ เขาเรียกคนเป็นงาน แต่ทำไมกล้องมันสีอ่อนจังเลย สีไม่ออกเลยฮะ แดดมันจ้าเสียเหลือเกิน นี่ นี่นะครับ คอยดูนะครับ หอยหลุม ฮึร หอยหลุม <laughs> วันนี้เป่ากรองกระจายครับ ทั้งรถดำทั้งแมคโครครับ ฝุ่นเยอะมาก อือ หอยหลุม สวยงามครับผม เอา พี่ใหญ่จัดการเลยครับ สวย โอเค นี่ ทีมงานนี้เป็นงานกันทุกคันครับ เป็นงานกันทุกคน หอยหลุม ไม่ต้องหอยหลุม โอ้โห ดินกระจายเปรียดเลยครับ เฟืองคันนี้มันแต่งอยู่แล้วครับอย่าไปกลัว โอเคเจ้าตือไปแล้วครับ โอเค สุดหล่อมาแล้วครับ เจ้าคันขาวคันนี้เอาไปเอามาสวยสวยขึ้นเยอะครับ คันขาวเสียกล้องครับ ต้องให้แมคโครเหวี่ยงมือมาก่อนนะครับค่อยถอยลงไป สวยงาม สุดหล่อประจำทีมครับ หนึ่งเดียว ขาวหนึ่งเดียว หอยลุมเลยม้วน หอยตะลุม โอ้ ยังครับ ยัง ไม่เต็มอีก เดี๋ยวทุกคนลองสังเกตลองฟังเสียงคันนี้ดูนะครับเสียงท่อมันโหดร้ายเหลือเกิน เสียงมันกระหึ่มมากครับ โอเค ฮึ่มมาเลยครับ จะฟังเบิง ฮึ่ ว้าซิ่งยังเลยครับ <laughs> โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้ เสียงกลองซิ่งจริงๆ เลย